You are my symphony. By your side, we are unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. You are my symphony. By your side, we are unity.
This is special performance by
My
Yoke 23
energy, my guiding
Remix.
My symphony, by your side, we are unity. You are my energy, my guiding light.
เอ้าโดนนะครับ โดนแล้ว โอ้
This is special performance by
โอ้โห
Yoke 23 Remix.
โอ้ ปลาลิ้นครับ โอ้ gripper ก็ไม่ได้เอามาครับ โอ้ ติดมินมิน เอาไงล่ะ ติดมินมินครับ โอ้ย วันนี้มากับน้าเป๊ปซี่นะครับสองคน ถ่าย
ถ่ายได้เลยใช่ไหม โดนแล้วครับ
ปลาลิ้นนะครับ
เอาปลาคือเอากางเกงในมาด้วยนะ
ติดมาหมดเลย
โอ้
ปลาลิ้นครับของร้านสหทวีฟิชชิ่งนะครับนี่มาลองตีจิบ สดผมประสบผลสำเร็จครับโอเค ครับผมจะหาตัวต่อไปกันครับ ไป นะ มา ซีเลยแล้วครับ
ยกเลยนะ
เอาเลยยก โอ้โห กินอะไรนี่
หัวจิกปลายางครับหัวจิกหน้าหม่ำจังครับ
ปลาช่อนนะครับ ได้ปลาอะไรมาบ้างแล้วน่ะ
หลากหลายประเภท
อ้าว3 ชนิดแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ดู ไหนล่ะ
ครับโอ้
ปลาชะโด
อันนี้ปลา
ปลาสลัด
สลัด
ปลาตอง
ปลาตอง2 ตัวชะโด
ชะโด1ตัว ปลาช่อน1ตัว
3 ชนิดแล้ว
3 ชนิดแล้ว
เดี๋ยวหาชนิดที่4ต่อ
เดี๋ยวจะหาปลาหมอ
โอเคครับ
DJ Topeng Remix.
I only pray you never leave me behind. Because good music can be so hard to find. I'll take your hand and hold it closer to mine.